สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีเหรียญนะครับ เหรียญเยอะแยะเลย ทั้งเหรียญ10เหรียญ5เหรียญบาท ประมาณ 7,000 กว่าบาท หนักตึ้งเลยครับ จะเอาไปซื้อทองนะครับ พอดีภรรยาผมคลอดลูกนะครับ ผมเก็บกับภรรยานะครับ เก็บเหรียญไว้นะครับ ว่าลูกคลอดออกมาจะซื้อทองให้ลูกนะร้านทองเขาจะเอาหรือเปล่าหรือว่าเขาจะให้ผมไปแลกอยู่ธนาคารนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดู ใช่โอ้เกือบ20 โลเลยนะ หนักมาก นี่ก็ได้ให้พี่เขานะไปช่วยยกเหรียญเนาะนี่ก็ให้พี่เขานับเหรียญนะเหรียญที่เก็บสะสมมานะ ก็ลำบากพี่เขาหน่อย นะมาดู1 สลึง1 สลึงอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ แบบนี้ก็จะถูกกว่า นั่น2 เซนก็เกือบหมื่นเนาะ
ถ้า2 เซนตัวเครื่องสลึงเนาะพี่เนาะ
ครับเครื่องสลึง 2 เซน
คูณสองก็9,600
9,600 บาท
แม่นจ้ะเพราะเป็นงานสองชิ้น ถ้าซื้อไปชิ้นเดียวแล้วจะถูกกว่า
อันไหนสวยเนาะมันโป่งอันพวกนี้โป่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็สิตัน ได้ลายนี้นะครับ เส้นใหญ่ดี เส้นใหญ่ๆไปเลย
พี่จะนั่งก่อนนะ
ครับไม่เป็นไรขอบคุณครับไม่เป็นอย่างพี่
เอาเก้าอี้
<laughs> พี่นับรถอยู่บ้านบ่มีถุงหาถุงก็เลยบ่ขี้คร้านไปท่านผมก็เลยได้ถุงซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นซะเนาะเลยนับมา
ให้9,000ถ้วนเนาะพี่เนาะ
ครับ 9,000 บาทนะครับ1 สลึงเยอะแยะเลยเหรียญแบงค์มีไม่ใช้ใช้เหรียญนะครับ นี่ก็เป็นร้านกิมเองเยาวราชนะครับ อยู่อำเภอชุมแพนะครับแถวบกส.ชุมแพนะครับ ผมไปหลายร้านแล้วเขาไม่รับ <laughs> รับน้อยๆผมขี้เกียจไปแลกธนาคาร ถ้าใครคิดจะเอาเหรียญมาซื้อทองก็รอหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> ต้องได้นับไม่งั้นก็ ทำเป็นถุงละ100มาก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำเป็นถุงละ100ครับพี่ก็เขาก็ทำเป็นถุงละ100ไว้นะครับ ผมทำถุงละ300ถุงละพันกว่าก็มีนะ ส่วนเหรียญบาทนะเยอะๆ2ถุงถุงละ500นะครับ ก็จะ ยุ่งยากกับพี่เขาหน่อยนะ เยอะแยะไปหมดเหรียญ ก็นับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะใคร อยากเอาเหรียญมาก็ต้องรอนะครับผม <laughs> ซื้อแค่สลึงเดียวนะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บซื้อแค่ครึ่งสลึงนะเก็บไปเก็บมามันก็ได้ เป็น1สลึงนะมีแต่เหรียญ พี่ก็ถามว่าเปิดร้านค้าเหรอไม่ได้เปิดนะครับ เก็บล้วนๆเลย
พี่ซื้อเท่าไหร่คะ1 สลึงอยู่ที่ 3.8 ค่ะ
เสร็จครับ 3.8 นะครับ1สลึงนะ ได้เสร็จเรียบร้อยนะ 9,000 บาท กิมเองเยาวราชนะครับ อันนี้ซื้อแก้วแถมทองนะครับผม
ซื้อแก้วแถมทองค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ มาหนักๆครับเพื่อนๆใน กระเป๋า ตอนกลับเบาวิวเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ นี่เบาวิวเลยนะครับ ไปละ ตาเอเบเบ พ่อมีของมาฝาก อ่ะให้คุณแม่ นี่คุณแม่ยิ้มแฉ่งนะ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรเด้ดูซิ
ทองสีแดงๆนะ
ดูซิดูซิ
มีอยู่ด้วย
เบเบ ไม่ต้องร้องเลย ไม่ต้องร้องเลยเบเบ โอ้ย เอามาใส่ให้เบบีสิ ทอง1สลึงเงินเหรียญทั้งนั้นเลยลูก
คุณพ่อเก็บอ่ะกับคุณแม่
คุณพ่อกับคุณแม่เก็บนะลูกเห็นไหม
ตั้งเหรียญมีประโยชน์
ไม่ต้องใส่แต่นั้นอีกอันนึง
เพราะมันหลวม
ไม่อีกอันนึง
แม่ใส่ผิดฝั่งอ่ะลูก
หนูได้ทองใหม่ มาอุ้มเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ปั๊มมัน กินตอนเย็น
คุณแม่จะโมหิวเขานะลูก ดูคิ้วแกขมวดดูคิ้วขมวดไม่ทันใจด้วย ดูคิ้วดิดูคิ้วดิ
โอ้โหอยู่เหมือนคุณพ่อเลยหนู พอหรือยังคะ โอ้ เอาทุกหยดเลย คุณแม่ปั๊มยากใช่ไหม
พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว เสียงอะไรเมื่อกี้นะ
เข้าทางนี้ออกทางโน้นนะ
นะ เข้าทางนี้ ออกทางนี้ใช่ไหมคะ
คิดเอา
เส้นมา เส้น อุ้ย
คิดหนักเหรอลูก
คิดหนักอะไร ดูคิ้วเนี่ย จะคิดหนักทำไม ลูกไม่คิดหนัก โอ้ บาก็บ่ได้มัน โอ้ นมหมด มาหมดแล้วแม่
หมดแล้ว
พอแล้ว พอแล้วลูก
กินกับเต้าแม่ก็เยอะ
โอ้ย ไปดีกว่า
คุณพ่อเอาเลยเนาะ
ไปดีกว่าเพื่อนๆ บ๊ายบาย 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 เย้ เย้ ได้ทองใหม่ก็ร้องไห้แล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ นี่ หนูได้ทองใส่แล้วนะคะ ทำไมต้องเครียดอยู่ตลอดเวลาลูก หึ ดูคิ้วสิ เครียดอยู่ตลอดเวลาเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปู่ปู่ย่าย่าหน่อยลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย อยากนอนเนี่ย อย่ากวนหนูเลย ไปละ บ๊ายบาย